สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการพามาชมดอกกล้วยไม้ป่าสวยๆนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่กล้วยไม้ป่าในตระกูลรองเท้านารีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นฤดูกาลของเขานะครับ โดยรองเท้านารีที่ผมจะพามาชมวันนี้นะครับ ก็คือรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับ ลักษณะดอกความสวยงามก็สวยงามมากๆเลยนะครับ รองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับ ก็เป็นรองเท้านารีในกลุ่ม รองเท้านารีเหลืองปลาจีนนะครับ แต่การกระจายพันธุ์ของเขาแต่ละแหล่งก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันรวมถึงลักษณะดอกและใบที่มีความแตกต่างกันนะครับ โดยรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับ ก็เป็นรองเท้านารีที่กระจายพันธุ์ในแถบภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดตอนบนนะครับ เช่นจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นนะครับ โดยรองเท้านารีเหลืองอุดรที่ผมพามาชมวันนี้นะครับ ก็เป็นรองเท้านารีเหลืองอุดรจากแหล่งภูผาม่านนะครับ โดยอำเภอภูผาม่านก็เป็นอำเภอในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นภาคอีสานตอนบนนะครับ ซึ่งมีการกระจายพันธุ์ของรองเท้านารีเหลืองอุดรอยู่นะครับ รองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้รองเท้านารีที่เลี้ยงง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกล้วยไม้ในกลุ่มรองเท้านารีเหลืองปลาจีน ซึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่หรือผู้ที่สนใจจะปลูกเลี้ยง เป็นการเริ่มต้นเก็บประสบการณ์ในการปลูกเลี้ยงในตระกูลรองเท้านารีนะครับ เนื่องจากว่ารองเท้านารีในกลุ่มนี้จะเป็นรองเท้านารีที่เลี้ยงง่ายนะครับ สามารถเลี้ยงได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยให้ดอกได้ทั้งปีไม่ต้องพึ่งอากาศหนาวนะครับ การเจริญเติบโตก็โตได้ทั่วทุกภาคนะครับ มีการเจริญเติบโตที่ทนทานทนต่อสภาพอากาศไม่เน่าง่ายนะครับ จึงเหมาะแก่มือใหม่ที่เริ่มสะสมรองเท้านารีเพื่อเก็บประสบการณ์นะครับ รองเท้านารีเหลืองอุดรก็จะให้ดอกช่อละ สองถึงสาม ดอกนะครับ เป็นรองเท้านารีที่มีการต่อของดอกที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งรองเท้านารีเหลืองอุดรที่อยู่ในกลุ่มของรองเท้านารี เหลืองปลาจีนก็จะมีหลายเวอร์ชั่นนะครับ เช่นถ้ามีการกระจายพันธุ์ ในแถบจังหวัดปราจีนบุรีสระบุรีหรือในกลุ่มภาคกลางโคราช เขาใหญ่ หรือภาคอีสานตอนล่างก็จะเรียกว่ารองเท้านารีเหลืองปลาจีนนะครับ แต่ถ้ามีการกระจายพันธุ์แถบภาคอีสานตอนบนขอนแก่นอุดรมุกดาหารนะครับก็จะเรียกว่ารองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับ หรือที่มีการกระจายพันธุ์ในแถบภาคตะวันตกของประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีตาก ก็จะเรียกว่ารองเท้านารีเหลืองกาญนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะของดอกที่สวยงามแตกต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นรองเท้านารีเหลืองปลาจีนจากแหล่งสระบุรีเขาใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะให้ดอกที่มีความสวยงามแตกต่างกันนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นรองเท้านารีเหลืองปลาจีนนะครับ และรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับซึ่งมีความสวยงาม แตกต่างกันนะครับ โดยรองเท้านารีในกลุ่มนี้นะครับสามารถทนต่อสภาพอากาศ จึงทำให้ เครื่องปลูกไม่จำเป็นต้องโปร่งมากนะครับเราสามารถผสมดินหมักหรือว่าดินผสมใบก้ามปูผสมลงไปในเครื่องปลูกอื่นๆได้เลยนะครับ โดยเครื่องปลูกของผมนะครับผมก็จะใช้เครื่องปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับผสมกับ อิฐแดงทุบนะครับ ผสมถ่านทุบและใบก้ามปูหมัก เพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับเครื่องปลูกของเขานะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นกล้วยไม้รองเท้าลีที่เลี้ยงง่ายนะครับ ไม่เน่าง่ายเราจึงสามารถเพิ่มดินปลูกเพื่อเป็นส่วนผสมเข้าไปได้นะครับ ส่วนด้านบนผมก็จะโรยด้วยหินภูเขาไฟนะครับ ในส่วนของการรดน้ำนะครับผมก็จะรดน้ำวันเว้นวันนะครับ แล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าผมปลูกเลี้ยงที่ภาคใต้นะครับภาคใต้ก็จะมีความชื้นโรงเรือนของผมก็จะ มีน้ำอยู่ล้อมรอบนะครับเนื่องจากว่าเป็นร่องสวนนะครับจึงทำให้เขามีความชุ่มชื้นนะครับไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะครับ การให้ปุ๋ยผมก็ให้ปุ๋ยแค่ปุ๋ยละลายช้าผสมไปในเครื่องปลูกนะครับ เป็นรองเท้าลีที่มีความสวยงามนะครับ แต่ละต้นก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปแล้วแต่พันธุกรรมของเขานะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นไม้ป่านะครับ ไม้ป่าแต่ละแหล่งก็จะมีความสวยงามโดดเด่นนะครับ มาชมกันใกล้ๆนะครับ นี่ก็เป็นเหลืองอุดรจากแหล่งภูผาม่านขอนแก่นนะครับ กอนี้ก็จะเป็นกอใหญ่นิดนึงนะครับ สักครู่นะครับ กอนี้ก็กำลังจะบานอีกดอกนะครับ กอนี้ก็เป็นกอใหญ่ใบของเขามีความสวยงามมากเลยนะครับ เป็นไม้ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าผาหินนะครับ เป็นไม้ป่าแท้สายพันธุ์แท้จากอำเภอภูผาม่านขอนแก่นครับ ยังมีดอกเล็กๆอยู่ในก้านช่อนะครับ เขาจะให้ดอก สองถึงสาม ดอกต่อช่อนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับรองเท้านารีเหลืองปลาจีน หรือรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าลีในกลุ่มเดียวกันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เป็นรองเท้านารีเหลืองปลาจีนจากแหล่งสระบุรีเขาใหญ่นะครับ กอใหญ่มากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำและพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะพามาชมรองเท้านารีและกล้วยไม้ป่าสายพันธุ์อื่นๆกันอีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ